สวัสดีครับชาว Facebook ทุกคน ผมเจมโอมาหรือเจมดีเซล
หรือ
หรือว่าโนวา
หรือคนเดียวนี่นะครับ
ผมขอฝากถึงยุทธ ยุทธยุทธยุทธแมนยูหรือเปล่าหรือกับบอกไอ้บอกสีแยก กับฟองเบียร์ คิดยังไงกับจะมาไฟกับผมอะ ผมหนักแปดสิบ ผมต่อให้สอง
ต่อให้สามมึงต่อให้ทางล้านหรือเปล่า ต่อให้ทางล้านเหรอ
อ๋อต่อให้ทั้งร้านเลยก็ได้ รู้จักไหมเบบูบอะเบบูบอะมาป่าละ รอวันหอนอะอืม จะมาจะกลวยจะมวยตะลิกอะมาเหอะ
เฮ้ยมึงอ่ะเก็บตังค์ให้กูใช้บ้างนะ มึงมึงสูบแต่ม้ากันอะ สูบม้าวันวันหนึ่งหนึ่งกี่ตัววะประมาณสิบตัวอะมึงสามคนน่ะ
อ่า
วันหนึ่งสิบตัวไอ้บออะมึงอะซื้อเกงใช้บ้างอะเกงแดงกางเกงแดง เสื้อเสื้อเขียวอะ มึงโลดทิ้งได้แล้วไอ้สัตว์เกงไม่ไม่ไม่มียี่ห้ออะเกงไม่มียี่ห้ออะเกงตัวกี่บาทตัวห้าสิบบาทอะกับเสื้อก็เสื้อมึงซื้อมาตัวยี่สิบอะ เฮ้ยฮะมึงทำไมมากี่บาทมึงสูบแต่ม้ากางเกงเสื้อผ้ามึงมึงจะซื้อไงเอ้ยฮะ
คิดจะ
ไป
กิมกิ
ไพ่อะ
ไปกัน
มกิมกิมถนอมผิวอะรู้จักซื้อมาไงบอกอะมึงมึงไปทำงานอะไรรางน้ำหรือว่าไปเพาะฐานว่าไอ้ศาสตร์ไม่มีอะไรมากครับวันนี้อยากจะบอกว่า
เมาครับ
เอ่อ คัด
อันไหนวะอันนี้